บ่ต้องย่านครับบ่ต้องย่าน ครับ
ผู้โตผู้สัตว์จำจัดออกไปเสนาหมดต้นจะเขามาไกลอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งก็เก็บบ่ได้ก็ไข่บ่
ครับตอนนี้วันนี้นะครับเราเราเข้ามาหมู่บ้าน นะครับ หมู่บ้านคริสต์นะครับผมวันคริสต์มาสก็จะมี ไฟนะครับประดับ
สัญลักษณ์ก็คือเป็นดวงดาว
สัญลักษณ์ก็ รูปดาวนะครับผม นะครับ เรายังไม่ได้จอดรถนะครับเรามาถึงนะครับผมเดี๋ยวเรามา มาชมบรรยากาศในหมู่บ้านกันนะครับผม
นี่นะคะวันนี้นะคะเรามาลุ้นช่วยกันนะคะว่าวันนี้คำหมื่นและทีมงานจะหมานหรือเปล่านะคะ หมู่บ้านศาสนาคริสต์ก็จะมีไฟแสงสีนะคะหรือว่ารูปดาวนะคะเขาจะห้อยไว้หน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ มีแต่รูปดาวสวยๆนะคะ เขาไปไหนหมดทำไมเงียบจังเลยเนาะ หรือว่าเขาไปทำบุญที่ วัดศาสนาคริสต์หรือเปล่านะคะแม่แม่ นี่นะคะ ก็จะมีรูปดาวห้อยเต็มหน้าบ้านเลย เขาไปเข้าโบสถ์หมดแล้วนะคะควานโต้งบอกว่าเขาไปเข้าโบสถ์หมดแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะมีไฟแสงสีเสียงแล้วก็รูปดาวสวยๆนะคะติดเต็มบ้านเลยนะคะ แม่แม่ในหมู่บ้านบอกว่าเขาเข้าโบสถ์หมดนะคะแม่แม่เขาไปเข้าโบสถ์ทำบุญหมดแล้วนะคะ อาจจะสายๆนะคะถึงจะมีผู้คนออกมานะคะ นี่นะคะคำเหมือนก็เดินทัวร์ในหมู่บ้านแล้วนะคะว่าจะเจอพ่อพ่อแม่แม่ในหมู่บ้านหรือเปล่านะคะ โอ้เจอแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ
มารถต้องสร้างนะครับเด้อ รถเอาส่งเอาหมานรถเอาส่งเอาหมานปีใหม่ปีใหม่
เจอแล้วนะคะเจอแล้วนะคะ
รถต้องสร้างเอาส่งเอาหมานปีใหม่
นะคะเขาก็จะประดับในหมู่บ้านเหมือนเทศกาลปีใหม่เราเหมือนกันนะคะแม่แม่จะมีรูปดาวแบบนี้นะคะ
ครับตอนนี้เรานะครับ เรามาอยู่ที่บ้านโพนสูงนะครับผม อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาถึงทั้งทีนะครับ ผมมาถึงบ้านโพนสูงทั้งทีไม่แวะ ได้ไงนะครับ ผมก็ วันนี้เราแวะมาที่บ้าน พี่อาร์มนะครับ ลูกชายแม่หวันนะครับ ผม แวะมา เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ พาขมื่นมานะครับ ผม พาขมื่นมาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ผม เจหมื่น กำลังเดินจ้ำมาเลยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะครับ วันที่ยี่สิบห้า นะครับ ชาวบ้านนี้ก็เป็นชาว คริสต์นะครับ ผมชาวคริสต์ ก็อยู่บ้านเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าเขาก็ทำพิธีต่างๆของเขาไปนะครับ ผม เราก็เลย ออกมาหาพี่อาร์มนะครับ ผม พอดีเจอกันในหมู่บ้านพอดีนะครับ นึกว่า บินไปต่างประเทศแล้วนะครับ ผมแต่ก็ยังไม่ได้ไปนะครับ พอดีไปเจอกลางบ้านพอดีครับ เจอในหมู่บ้านถ้างั้นคง ไม่ได้ออกมานะครับ ครับตอนนี้เดินมาถึงแล้วนะครับ ผม เดินมาถึงหน้าบ้านแล้ว โอ้ขุดบ่อน้ำด้วยนะครับ ผมขุดบ่อสระน้ำด้วย สระว่ายน้ำนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลย โอ้ขุดสระสองข้างเลยนะครับ ผมขุดสระสองข้างเลย ตอนที่เรามาขึ้นบ้านใหม่ยังไม่ได้ขุดสระนะครับอันนี้ขุดสระแล้ว ครับมาแล้วมาแล้ว ครับ คำคุณคำคุณนะครับ โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ นะครับเหมือนจะได้รดน้ำมนต์บ้านให้ด้วยนะครับ เก็บเก็บ ครับผม ครับ ครับผม ครับ บ่ต้องย่านครับบ่ต้องย่าน ครับ สี่สิบครับ ครับ
เพิ่นหยำอยู่ แม่บ้านเนี่ยถ้าสิพาหลอดต่อ กินอิ่มแล้วก่อนจะผัดพูดน้ำมันเด้อทำบุญเด้อ
ได้น้ำถังหลวงพ่อได้เนาะ
ได้ได้อยู่หรอกค่ะแต่เพื่อนอธิษฐานก่อนค่ะ
อ่าเป็นอธิษฐานยัง
อธิษฐานขอ
ข้าเราสร้างพ่อครับ
แม่เสียแม่เห็นเอ็กซ์แม่แล้ว
หาคู่หาคู่ครับ มากันคู่แล้วก็มาอธิษฐานครับขอพร
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มามามาเดี๋ยวมาหลอดสร้างกันด้วยครับเด้อข้าบอกให้ยาก การเอาสิ่งดีๆครับ
ค่ะฝากไว้นะจ๊ะเด้อ
นะครับ มาพี่มาพี่เออปกติหลังข้าหลอดหลอดเด้อมันต้องเปล่าเด้อตามทองไหนก็บ่เป็นหยังครับมันต้องเปล่ามันต้องเปล่าร
อดไป
อดไปค่อยๆค่อยๆตามทองไปได้ครับบ่เป็นหยังไปสัมผัสได้รถไปไปตรงไหนมาพี่มาพี่ครับมาพี่ หลอดมาเลยหลอดมาเลยครับบ่เป็นหยังที่ตั้งใจดีครับ เด้อบัดนี้ผู้โตอยู่หลังคำมั่งอยู่หน้าผู้ขายอยู่หลังเขาขายอยู่เก่าพระเจ้าอยู่หัว
จ้ะจ้ะ
ผู้โตผู้สัตว์จำจัดออกไปเสนาหมดต้นอย่าเข้ามาใกล้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งก็เก็บบ่ได้ก็ไข่บ่มี สัพพสุขสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัตว์กิเลสจังไรสิ่งบริปัดเป่าออกไป
ขอเราเด้ อน้ำมือเลยลำลำด้วย
นะมะปะทะนะโมพุทธายะสุขังไม่ลำลำด้วยเด้อบัดนี้ เงินแสนเข้าบ้านให้เงินล้านเขาเงี้ยเด้อกลับขึ้นมาเป็นสิบล้านเก้าล้านเด้อครับเด้อ
ลำลำด้วยเด้อ ฝาก
ส่งมันส่งมันลำด้วยเรียบร้อยแล้วครับ
ที่หนึ่งเด้อ
จับรถจับรถครับ
รางวัลที่หนึ่งเด้
บายรถอย่าไปบ่ได้ก็บายรถครับนี่
อจ้ะ บ่ไหว
ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปก็ได้ครับนี่มามาดิถ่ายรูปก่อนก่อนนี่
ทายกันทาย ของแต่ละของของกระทายของเจ้าของใส่
เดี๋ยวคุณพ่อลงมาถ่ายข้างหลังก็ได้ครับคุณถามก่อนคุณไปบ้านก่อนครับ
โอ้ย
เห็นเพื่อนนะครับที่ร่มแห่งนี้แล้ว
ได้ออกได้
แซ่บเบิ่งสั่งเต็มโซ่วะ
เลย ไปสุขเห็นไหมรางวัลที่หนึ่งจะพูด จากมาหาโอ้ย
เออบัดเออบัดผู้โตอยู่หลังทำมั่งอยู่หน้าผู้ขายอยู่กลางผู้ขายอยู่เก่าพระเจ้าอยู่หัว
เอาสูงๆนะขอบคุณเอาสูงๆนะแม่ใกล้
ผู้โตสุทัศน์จัดออกไปเสนามาต้นยาเขามาไก่น้ำมั่งปะทะนะโมพุทธายะสาธุ
อย่ามาใกล้ไม่ใช่นะ
ตามเป้าสูง
เอาสูงๆคนบอกสูงๆกับสูงๆนี่พี่ดาวบอกได้ไหม สูงๆนะจ้า จำจำเนี่ยไหนนะจ้า จำไปนะจ้าเออ เออหลังๆเอ้ย หลังๆด้วยเด้อมาเด้อ
น้ำเย็น
เออ ด่างมาหาเพิ่นว่าโอ้สุกสุกสุก เก็บปี ว่าบ่อยู่คนทั้งนั้นเนาะ จ้าจ้ามาแล้วนะจ้า เห็นมาแล้ว สูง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 ทั้งข้างเลย นั่นน่ะ ตาจะมาจับมือบ่เออ สุกสุก
ยายแอนก็บ่กล้าบายแล้วบอก
เออสุกสุกเด้อสุกสุกนะคำพูดคำพูด
เลาบ่กล้าเหยียบกระเบื้อง เลาย้านกระเบื้องหลุ
อยู่ดีไม่แห้งเฮ็ดงามงามนะ
ถ่ายรูปเอาละอาม
ผู้นี้เพิ่นทายให้อยู่ ผู้นี้เพิ่นทาย
ไอ้
มันก็มาหอดมานี่บ่ค่ะหรือจังได โอ้โหมาว่านมาเห็น ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันนะคะ เป็นวันคริสต์มาสนะคะ เราได้มาที่บ้าน
หลับก่อนเขาใกล้ๆแล้วลูกแล้วเขาคนนี้
ของลูกชายของแม่หวันนะคะ บ้านที่เรามาขึ้นบ้านใหม่นะคะ คำหมื่นได้มารดน้ำมนต์บ้านให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นความโชคดีนะคะ ที่เราได้มาวันในวันนี้นะคะ โอ้ยคำหมื่นฝากของดีให้ด้วยนะคะ มีมูลช้างให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้ฝากมูลไว้กลางหน้าบ้านเลยนะคะ โอ้ยผายลมด้วย นี่นะคะ ได้กินข้าวด้วยนะคะ นี่นะ ป้อนข้าวนะคะ เป็นแฟนของพี่อาร์มนะคะ เป็นแฟนของพี่อาร์มนะคะ ได้ป้อนข้าวเหนียวให้กับคำหมื่นโอ้ข้าวหมดกระติบเลย แม่บอกว่าค่อยหุงกินใหม่นะคะ ขอป้อนช้างก่อน โอ้ดูเจ๊ของเรารับไม่อั้นนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ
ห้างนี่หลายมือแล้วบ่